กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อสบายดี FC ทุกท่านเนาะ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมื้อนี้ยินดีรับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ค่ำเด็กเลยเขาเจ้านอนเลยทั้งนั้นเฮายังพากันซอยมันอยู่พี่น้อง
มันดี
มันอ่อนน้ำมันหัวใหญ่ป๊อดคะแม่นว่า อันมันบ่ค่าหางไม้นะ หัวมันน่ะซ้ำได้หมอหุงข้าวน่ะค่อยสิถอดออกมาโลด ค่อยสิถอดออกมาเป็นหัวโลด
มัวซ้ำทางไม้เอา
ป๊าดหางไม้ผสมกกเสานี่
ขุดเลิกๆให้มันตกขนาดนี้
เลือกไม่ได้ซ้ำด้ามเสียมบัดขานี่ เสียมจนแบนบอกว่าเสียมตัวนั้นน่ะ ซับหัวมันน่ะ
หากไม้สิกกเสากกไม้มันสิบ่ซ้ำนะ
จนมันปีน โอ้ยว่าเสียดายเด้ว่ะแล้วไปซับงัดออกมาทีละบิ่งทีละบิ่งน่ะนะ
สบายดีพี่น้อง
มันหัวเดียวนะให้ป้ากับเครื่องกระตา <laughs> สิบอกอันนี้ได้สะเขาแม่นว่าเอาออกได้นะข่อยสิแบกออกมาเป็นหัวสมอหุ้งเขานี่รถก็ยัง
มันคือข่อยสิขุดเป็นถ้ำลงพื้น เปลี่ยนด้ามเสียมกับป่าเนาะ
อ้าวไปทำลงพื้นนะได้หมักหินแห่กระแลงกระแลงเสียมจนหลุดเสียมป่าจนวิ
คันคือ
<laughs> ไปเอาเปลี่ยนเอาเสียมป่า
เฮา เฮาได้ยินหากไม้เฮาก็บ่กล้าขุดแหละ เฮาย้านกกไม้
ย่างอยู่ได้ฮะเครือหนึ่งนะย่างซ้ำนี่เครือมันนะ
มือมันก้าวมา
ย่างอยู่นะหันโอ้ยกินตัวนี้โอ้แม่นย่างดอกเด้งๆไปนะ ถือควานไปน้ำไปพันหางติ้วออก อันต้นติ้วที่เขาเจ้าเบิกไปแหละมันไปคางเอามันเด็ก พันหางมันออกแล้วก็กิ่งไปนะอุ้ยเอาเลยบาทนี้นะ สองเงามองเดียวนะ ได้อยู่ดอกโอ้ยย่านสองหาผู้จัก คือบอกไงพระเจ้าน่ะบ่เอาแล้วเบิ่ง
มันแก่เนาะจนกระโหลกกระโหลก
มองคอยเอาเนี่ยพระเจ้ายังเอาบ่ได้แล้วนี่นะ พระเจ้าคุดแล้วพระเจ้าป่า
ไม่ซ้ำกงเช้ามันจักกระติ้งหมดแล้วไปนำ
พระเจ้าป้า
โอ้
อันมองโต้หนึ่งนะแล้วได้หาบหนึ่งนะหางไม้บ่ใหญ่อันน่ะซ้ำแข็งเลยเราไปเอาควานตัดออก เอาควานตัดออก
สิบ่ย้านบ่กกไม้กกอีหยังเฮาอีหยังหากไม้หันกกเสากกอยู่ซ้ำเลย
หน้า
เด้หน้าผู้ใหญ่คือคำน่ะเราบ่ได้ห่วง ลูกแล้วแหละสุข่อยเก็บเห็ดปวกนำมานี่นะเราก็ยังว่าขุดเอารถเราอะ มันหาบ่ได้ห่วงดอกเราอะ ไม่อยากก็ขุดกินเราอะ มันบ่ได้ปลูกได้พังเรามันเกิดเอง ทางนั้นเขาก็มาเอาหาบนึงเลยเหงาเดียวเราอะ ข้างนี้อีกข้างนี้ก็ได้อันตาหนึ่งเราอะตาใหญ่หนึ่งข้างหนึ่งเหงาตัวนี้เรา ข้างหมอคอยขุดมายับมานี่เขาจะเอาแต่หมองมันแป้นหมองมัน ในเหงาใหม่เขาจะเอาบ่ได้แต่ว่าเขาเจ้าขุดแล้วนะหมองคอยขุดเนี่ยเขาเจ้าละป่าเขาเจ้าทมมวยคือเก่า ทางนี้บ่มีปลาได้ทางนี้เห็น หัวมันยังมากระดักกระโดดแท้ว่ะ บอกใหญ่ ขุดงัดออกมาขุดงัดออกมาทีละบิ่งสองบิ่งนั่นนี่เพราะว่าผู้ดีได้อัน เต็มทงย่างอันนั้นแหละพัด ป้าเอากระตามาใส่อีก เต็มกระตาป้าอีกว้ามันหัวเดียว โพดกระโพ ป้ายังว่าห้าก็สิเคยเห็นแล้ววะ <laughs> มันเครือมันบักใหญ่ เครือมันน่ะมุ่งอยู่เทิงน่ะกกมะเคาะน่ะมุ่ง ใบมันน่ะ มันขึ้นไป หัวเก่ามันก็จับออกมาหัวบ้างใหญ่โอ้ยเสียดายเด้
อันนี้มันเป็นหัวเก่ามัน
บ่แม่นหัวใหม่ หัวเก่ามันก็เหลือง เหลืองมันก็สิแบบเป็นเอ็นหยาบๆหัวเก่ามันน่ะมันบ่ได้พลอยนั่นนี่เด้
อันนี้เป็นหยาคือกัน
อันนี้มันก็ขาวนี่เนื้อมันก็ขาว
พ่อแม่เอามาแต่ดอนแต่เก่าทำ กำปั้นไม่ได้มก สุกแล้วก็บี้ออกมานี่โอ้ยปู ขาดมัน
คันเจ้าว่าเดือนหนึ่งเดือนสองอ่ะ
กิน
ถ้าเขาไปเอารถ
หวานๆจักหน่อย
ถ้าเขาไปขุดเอารถนี่นะวางนี่ก็มีหลาย ในชวนแถวใบนี่ มองเขาไปขุดกระปะปีที่แล้วนี่เครือมันนั่นนี่ มันก็จะบขุดนะโอ้ทางอยู่พุ่นนะก็จะบริขุดยังหลายอยู่วางหางน้ำแถวเวียนก็ยังหลายเครือมัน
ยามหนาวหมกกินโอ้ยตื่นเช้ามาดังไฟผิง
ก็ป้าไปแต่เกิดได้ใหญ่มากก็ฮักกับมันนี่แล้วว่ะ มาเห็นหัวมันนี่ยังจะว่า
ใช้ข่อยบาน
กระดักกระโดดแท้
ย่อหมอมากเลย
หัวมันยังมันใหญ่เอาโพดเอาโพดแท้ว่ะ มันหัวเดียวงัดออกงัดออกเป็นแง่เป็นแง่เพราะว่า ได้กระตาหนึ่งกับธงตัวก็เอามา ตัวมันหยำๆมันสิอยู่ทางหัวมันหน่อย สิอยู่ทางอันบ่อน ใกล้ๆเองอะหัวคอมัน หัวใหญ่เลย ออกมาแต่หันกับพากันมาลกเอาก่อนดอกอันนั้น ดอกอันนั้นก็หลายหลายโอ้ เป็นหมู่เป็นหมู่
เราเนี่ยบ่เคยกิน
บัดมาเหาะเดินทางเห็นมันย่อป้าโธ่จ้ะ นี่ก็คู่กันนั่นนี่กูกับป้าอยู่กลางทางเลยว่ะจ้ะ มาไว้แล้วนักเรา ย่อจนมันจะขึ้นจ้ะ มากินหวานมันมากันได้พี่น้อง หวานมันอ่อน ต้มไว้หักกะทิยังบ่ทันมี มื้ออื่นมาแหละจะสิหากะทิมาใส่
มีมะพร้าวยังว่าขูดมะพร้าวใส่รส
แม่นมันมี
ยำทั้งมะพร้าวที่มัน
ใส่กะทิเนี่ย มันก็มันพอแห้ง
อ่ะของมันนี่นะ ใส่หอมๆ จนจะเต็มหม้อ ถ้าเราบ่เฮ็ดดอกหวานจะได้จนต้องสิเฮ็ด
หมอบ่น้อยพุ่นหรอก
เราบ่เฮ็ดเรา
คือมาก
ขานได้เรา
โอ้ย น้อยเอาตัวนั้นนะเอาโพด ตัวขาง
ซ้ำกันเลยกับตัวนี้
จำบ่
สูสีกันตัวกับตัวนี้
มา
หมอโลต้มนะเป็นไง หมอโลใหม่นะลองมาโล ปาด
เคียงเคียง
ปาดเอะ
คือสีดำแท้
มันได้
โอ้
ลูก
ตาย นี่คือเหลือ
โอ้ยของ
ไปเบิ่ง
เคียงบ่ได้ละ ฮะ
เ
บ่ เก็บเส้นเก็บสายดีกว่า
เดี๋ยวซอยแล้วเต็มหม้อไปเลย แล้วต้มแล้วต้มแล้ว เต็มหม้อไปเลย หวานมันอ่อน มากินนำกันนะพี่น้องเด้อ ตัวเห็นได้สิกินเบิดนี่เต็มหม้ออันเนี้ย ปลาก็บ่ได้น้ำน้อย น้ำน้อยย่านคุ้งก้น ย่านนั่นแหมก้น กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินหวานมันนำกันเด้อ สบายดีพี่น้อง กับสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดี FC ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของ นี่ฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง แม่ต้าเข้าครัวพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดปวกก็บ่พอฮอดแกง มาเอาเห็ดรวมใส่ เห็ดรวมในตู้นั่นแหละ อันแม่ทุมาเพิ่นเอาให้แต่มื้อนั้น แล้วก็มาเอาเข้าตู้ไว้ว่ะ แล้วก็มาแบ่งเอาครึ่งหนึ่งนี่ แกงใส่กับเห็ดปวก เห็ดปวกก็บ่พอแกง มาใส่น้ำหลายๆ เอา พอได้ซดจะจ้ำจิกิน พอแล้วแลง กินแล้วก็นอน บ่ต้องกินหลาย จ้ำกินน้ำกินในมันนำ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดปวกผสมเห็ดรวม ไปหาก็บ่ได้หลาย เห็ดปวกก็ได้ สาหมู่ได้เป็นกะต่า บัดสาเจ้าไปแล้วแกงก็บ่พอ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคน กินข้าวแลงนำกันเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ดคือเก่า เมนูเห็ดอีกแล้ว เบิดแกงกับป่น เบิดป่นและแกง มื้ออื่นหาหน่อไม้แกงก่อน มื้ออื่นสิลงไปส่องเบิ่งหมากแตงก่อน จะว่าพอเก็บแล้วบ่จ๊ะ ใกล้สิพอเก็บแล้วแหละ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะที่อยากอุดหนุนซอยแม่ต้ากะ พอได้ค่าขนมโชคน้อยกะทักแชทเข้ามาเด้อ หมากแตงแม่ต้าใกล้สิพอเก็บแล้วได้พี่น้องเอ้ย ฝากอุดหนุนแหน่เด้อ พอได้ให้โชคน้อยไปซื้อขนมไปโรงเรียน